ครับสวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel เกษตรสร้างสุขด้วยวิถีพอเพียง ช่องที่จะพาทุกท่านไปพบกับสาระความรู้ด้านการเกษตรการประมงและก็การเลี้ยงสัตว์ครับผม เอาครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ผู้ใดที่กำลังรอติดตามวัวจากเอสารคามฟาร์มวัวนะครับเนาะวันนี้ก็มาฝากพี่ฝากน้องอีกแล้วนะครับก็จะมีทั้งวัวท้องและก็วัวแม่ลูกนะครับเด้อ อี พี นี้ก็เดินทางมาถึง อี พี ที่สิบเก้าแล้วนะครับเนาะผู้ใดกำลังมองหาวัวทองอยู่นะครับพี่น้องกะสิพามาเอานะครับมักจะเงานะครับพี่น้องอ่าพิกัดตรงนี้ก็อยู่ที่บ้านหนองผู้ชัยตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับเอามื้อนี้มีมาให้หลายตัวนะครับเนาะราคาจะมาเท่าไหร่อย่างไรนะครับพี่น้องครับ ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมมาเลยครับ จากที่หายไปโดนครับ เพราะว่าในงัวมากกับ เขามาซื้อเอาหนาคอกบัดครับผม <laughs> ในเล็กกักไว้ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเนี่ยครับผมให้มาแบ่งกันครับงามๆยังไงเนี่ยครับผมเลยว่าขาสิไม่ได้อาจจะปิดชีพมื่อนี้กับไปเที่ยวปีใหม่ก่อนครับผม
ครับ อ่า อ่าจังจังพอกันหลีกหลังช่วงปีใหม่นะครับเนาะ
ครับผม <laughs> ครับผม
เอามื้อนี้มีโปรโมชั่นอย่างบ่ครับ
คือเก่าครับผมแถวหัวอาหารคือเก่าแล้วครับ
ครับอาหารวัวเหมือนเดิมนะครับเนาะ
ครับ
จะเริ่มจากตัวไหนครับ
ครับ เอาแม่โค้มแม่ลูกนี่นะครับมันมันหายแล้วครับผม
อ๋ออันนี้หมายความว่า
ครับผม
มีลำปีนะครับ
ขีด แม่นครับขีดวัคซีนให้เพิ่นครับมันสั่งภูมิครับ
โอ้แต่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 ก่อนนี่ว่าเป็นมันบ่ครับ
แม่นครับเป็นครับผมฉีดอ่าวัคซีนให้ครับไปมันเลยสั่งภูมิครับขายเลยครับพี่
อ๋อ อันนี้หายแล้วมั้งครับ
แม่นครับอันนี้ก็เลยขึ้นขึ้นมาจำเพิ่นเพิ่นเพิ่นเอาโค้มใหม่เพิ่นไหมครับ
อ๋อครับ
เอาโค้มใหม่เพิ่นเพิ่นแต่แรกเพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นสิทาเอาผมว่ามันมันจะโดนนี่ครับ
ครับผม
ครับผมเลยเอาเอาโค้มใหม่ให้เพิ่นครับลูกซีไว้ครับผม
เอา เป็นอ่าแม่เท่าบนแล้วก็ลูก ซี วาย ศูนย์ เก้า หก ตัวเมียนะครับเด้อมีแต่ตัวเมียล้วนๆนะครับพี่น้องอาจักเดือนละครับสองเดือน
สองเดือนเลยครับผม
ประมาณสองเดือนนะครับผู้ใดอยากจะได้แม่
ครับผม ใบครับผม ลืมใบเลยครับพี่ <laughs> ใบ
อันนี้อ่า ใบหลอดของลูกมีให้นะครับเด้อพี่น้องครับอ่าลูก
ครับผม
ซี วาย ศูนย์ เก้า หก นะครับนี่ ซี วาย ศูนย์ เก้า หก แล้วก็ อ่าเกิดวันที่สิบห้าตุลานะครับประมาณสองเดือนนะครับสิบห้าตุลาเนาะ เป็นลูกที่ใดของแม่ตัวเท่านี่ครับ
ลูกสามครับผม
ลูกที่สามนะครับเด้อแม่ส่วนสูงกับสี่ร้อยสามสิบเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามประมาณร้อยสามหาเลยครับ
ประมาณร้อยสามสิบห้าได้นะครับเนาะเอาคู่แรกครับทั้งเอสารคามฟาร์มวัวนี่เปิดไว้เท่าไหร่ครับคู่นี้
มันใหญ่ขึ้นก็เก่าบักคักเลยครับพี่
อ่า
ผมซื้อมาเจ็ดสิบห้าเอาโปรโมชั่นนี่ก็ครับเอาเจ็ดหมื่นสองครับผม
ครับ เจ็ดสิบสองนะครับคู่นี้เด้อ
ครับอ่าอันนี้ลดมาเลยครับผมราคานี่เอาให้เลยครับผมเจ็ดสิบสอง
ราคานี้เลยนะครับพี่น้องครับเจ็ดหมื่นสองนะครับเนาะ
ครับ
นี่ เดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนกีบส่วนถ่ายส่วนเล็บนะครับเนาะ เดิน ตามไปดูฝั่งท้ายนะครับผู้ใดมัก วัวบดบดลูกแดงนะครับพี่น้อง เอา เจ็ดหมื่นสอง อ่าเห็นชัดไหมครับพี่น้อง
น้ำกินนมแม่
ครับ เอาฝากเบอร์โทรศัพท์นะครับวันนี้
ครับผม ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด เก้า แปด กับอีกทางหนึ่งกับทาง Facebook ครับเอสารคามสารคามครับผมอีกเบอร์หนึ่งพิมพ์ชูกับแถมคือเก่าแล้วครับ
อ่า เดี๋ยวแถมให้อีกหนึ่งเบอร์เช่นเคยนะครับพี่น้อง
ครับ
เอานี่แหละพวกปัญหาตำนี้นี่ ประเภทนมติ่งนี่บ่มีด้วยครับพี่น้องครับเอากีบเล็บจะให้เบิ่งดีๆนะครับเนาะ นี่แหละครับถ่ายเห็นชัดหรือยังนะครับเนาะ อ่ะอยากจะได้มาเอาครับพี่น้องครับคู่แรกนะครับเด้อจากเอสารคามฟาร์มวัวอ่าต่อไปเอาตัวไหนครับ
เอาตัวนี้ครับเอา นี่เลยครับผม ตัวนี้แบบนั่นเลยครับผม
อันนี้เป็นงัวทองกันบ่ครับ
งวดทองครับผม
นี่นะครับเด้อท้ายนี่ร้อยห้าสิบกว่าเด้อครับพี่น้องต้องอ่าบอกไปก่อนคือนั่นพุละทิศไปหาร้อยห้าสิบห้าพุละครับยืน
ยืนงามครับผมขาใหญ่ตัวนี้ให้ไรแน่ครับผม แยกเพศสามหนึ่งครับผม
อันนี้ใส่ เค เอฟ สามหนึ่ง แยกเพศนะครับพี่น้องครับ
ครับ
นี่แหละ เค เอฟ สามหนึ่ง ใส่แยกเพศใบพร้อมนะครับพี่น้องครับเอาไปดูเอาตัวเมีย เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
ครับพี่น้อง
หกเดือนมั้งครับผมเก้าหกเดือน
ผสมวันที่ หก กรกฎาคมปี หกสี่ นะครับแล้วก็กำหนดคลอดกับ สิบหก เมษายน หกห้า นะครับเนาะเอาอยากจะได้ตัวนี้ทองชัวร์ๆคือตรวจทองให้แล้วนะครับ
แม่นครับ
มีคลิปให้เป็นลูกที่ไหนครับ เค เอฟ อยู่ในท้องนี่ครับ
ลูกสองครับผม
เป็นลูกที่สองนะครับเด้อเบื้องชัดๆนี่แหละครับพี่น้องครับเดี๋ยวจะพาดู
แม่นครับ ยืนงามครับ
ดูส่วนท้ายนะครับนี่จิ้มดำๆจิ้มอย่างใหญ่เลยตัวนี้ผู้ใดมักจิ้มใหญ่ๆนะครับน้ำเมาตัวนี้ไปเลยโครงสร้างใหญ่พร้อมนะลูกที่สอง อ่าแต่ว่านมตัวนี้เราไปจะเห็นเป็นตุ้มนิดนึงนะครับพี่น้องครับทางทางขวา
แม่ครับจะมีมีตุ่มนิดนึงครับลืมลืมบอกครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้ก็บอกให้พี่น้องเพื่อประกอบการตัดสินใจนะครับเนาะ
ครับผม ครับตุ่มตุ่มไม่แง่พี่ครับมันเป็นตุ่มครับ
อ่าคลิปหน้าตัวนี้อ่าว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เอาอยู่ แปดสิบเก้าหาร้อยครับผม
เอานี่แหละครับพี่น้องครับ แปดหมื่นเก้าพันห้าร้อย ผู้ใดมักตัวนี้ชอบตัวนี้ก็มาเอาได้นะครับพี่น้องครับนี่เด้อรับประกันตำหนิให้ครับ วันนี้ต่อไปนี่เอาตัวไหนครับ
อ๋อตัวนั้นครับพี่ครับง้อสาวทองแรกครับ
อันนี้เป็นวัวสาวท้องแรกนะครับพี่น้องครับ นี่ มาเบิ่งเอาได้นะครับ ผู้ใดชอบวัวแบบนี้เป็นวัวสาวท้องแรกตัวนี้ท้องกับพ่อใดครับ
นี่ทองกับโรเบิร์ตครับผม
โรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้าเด้อครับเด้อพี่น้องเอา
แม่นครับ
จะพาดูนะครับเนาะว่าเพิ่นว่าผสมไว้มือใดนะครับนี่แหละโรเบิร์ต วาย แซด สองหนึ่งห้านะครับเด้อผสมวันที่
อือหือ
ยี่สิบเจ็ด มิถุนาหกสี่นะครับกำหนดคลอดกับเจ็ดเมษายนหกห้าตัวนี้สูงน่าจะร้อยสี่สิบห้าได้นะครับพี่
ครับประมาณร้อยสี่สิบบวกพี่เนาะตีร้อยสี่สิบบวกครับ
ร้อยสี่สิบบวกตีมตามไห่เนาะเดี๋ยวผม
แม่สาวทองแรกครับผม
นี่ส่วนหน้า เอาเขาสันๆนี่แหละครับผมอยากจะได้ก็มาเอาเลยแข้งขากระดำดีอยู่ครับนี่แหละ เดี๋ยวจะพาดูส่วนท้ายนะครับเด้อ นี่ ดำสนิทเลยล่ะครับพี่น้องครับเนาะ ที่ว่าอ่าสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกนะครับ ตัวนี้เลยทางอิสระครับเปิดไว้ที่เท่าไหร่ครับ
เปิดไว้อยู่ห้าสิบเก้าครับผม
เปิดไว้ที่ห้าหมื่นเก้าท้องกับโรเบิร์ตนะครับพี่น้องท้องหลายเดือนแล้วล่ะครับ
ครับ ทองหาเดือนครับผม
ท้องห้าเดือนนะครับ นมกะบอมีติ่งนะครับเนี่ยนมเริ่มเต่งเลยเด้อพี่น้อง
ครับ
เอา ผู้ใดอยากจะได้
หาเดือนกว่าครับ
กับมาเอา หางบ่ดอกนะครับ ท้องห้าเดือนกว่าแล้วนะครับ สาวท้องแรกครับพี่น้องครับ ชอบว่าครับแบบนี้ ใครอยากได้ก็มาเอาเลยห้าหมื่นเก้าของแจกของแถมก็มีให้เช่นเคยนะครับ
ครับ
รับประกันตำหนิให้คือกันนะครับตัวนี้ก็ได้
ครับรับประกันตำนี้ครับผม
ไม่มีตำหนินะครับเด้อตัวนี้ตัวยาวๆนี่ผู้ใดมักอยากจะได้ครับ ครับ ก่อนปีใหม่ผู้ใดหรือว่าปีใหม่นี่ผู้ใดหากำลัง <coughs> ช่วงปีใหม่นี่ผู้ใดกำลังหางวดนะครับเด้อมาเอาได้เลยอยู่ที่เอสารคามฟาร์มวัวครับผม วันนี้โตต่อไปครับ
เอาลูกหลอดนี่ครับผม ลูกหลอดแต่ว่าไม่ไม่อยากว่าพอเป็นตัวไหนครับเพราะว่าบ่บ่ได้ใบมากครับตัวนี้
โอ้ตัวนี้เป็นงวดทองนะครับพี่น้องครับแต่ว่าบ่ได้ใบมานำนะครับ
ครับ ครับงูสาวทองแรกครับ ครับ
เป็นลูกหลอดว่าท่านละว่า
ครับ
ผู้ใดอยากจะฮู้ว่าเพิ่นบอกไว้เจ้าของเก่าว่าโตใดก็ยังโทรถามเอาตามเบอร์โทรนะครับพี่น้องครับ
ครับจงจงโทษถามเลยครับผม ครับ
เอา นี่ ท้องจักเดือนละครับตัวนี้
นี่ทอง มันนี่ครับผมจะเดือนหาหกเดือนครับหรือสี่เดือนประมาณนี้ครับผม
อ่า
<laughs> ทองพอดีความครับ
ท้องกับอ่ากาเลต เค เอฟ หกแปดนะครับพี่น้องครับนี่ นี่นะครับเด้อผสม อ่าวันที่ยี่สิบหกสิงหาปีหกสี่นะครับพี่น้องครับกำหนดคลอดกับวันที่สามมิถุนาปีหกห้านะครับเนาะเอานี่แหละท้องชัวร์ๆท้องแรกนะครับพี่น้องครับแต่ว่าตัวนี้ก็ลูกหลอดนั่นแหละพี่น้อง
ครับทองแรกครับ แม่นครับ
เนื้อหนังข้อใหญ่ๆนี่นะครับเนาะ
<laughs> ครับ
ท้องสาวสวยๆสดๆไม่ไหม้อยู่นะครับพี่น้องอ่ะ นี่จะให้เบื้องด้านข้างด้านนี้นะครับตัวนี้ส้นสูงอยู่อยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ร้อยสี่สิบบวกครับผม
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเด้อ
ครับ
นี่ค่อนข้างที่จะอ้างง่ายอยู่ครับตัวนี้ก็ได้เอา
ครับยืนง่ามไหมครับ
อยากจะได้ชอบแบบนี้เดี๋ยวจะให้เบื้องกีบขาครับพี่น้องครับ เบิ่งเอาเด้อครับเด้อพี่น้อง อ่ะส่วนท้ายเป็นอย่างไรนะครับ จะพาดู นมกะบ่มีติ่งนะครับพี่น้องครับนี่เอาเบื้องด้านข้างด้านนี้ใส่แดดเป็นยังไงครับตัวนี้นี่ว่าไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เปิดไว้อยู่หกสิบเก้าครับผม
หกหมื่นเก้าด้วยครับพี่น้องนี่แหละเยี่ยมตูสีแดงจัดๆแบบนี้แหละครับสีสดมากวัวก็สดมากครับพี่น้องนี่เด้อเอา รับประกันให้ทุกอย่างนะครับรับประกันทองรับประกันตำหนิให้พร้อมนะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่นะครับพี่น้องครับเอาต่อไปก็สิพาไปเบิ้งอ่าเฟรมใหญ่กว่านี้ขึ้นมาอีกนะครับเด้อ
ครับผม
เอาพี่น้องครับมาเบิ้งตูใหญ่ๆแบบฟลิปนี่ครับพี่น้องครับอันนี้เป็นงัวท้องคือกันนะครับเนาะ
ครับผมหัวทองครับผม
นี่สูงร้อยห้าสิบกว่าแล้วเด้อครับพี่น้องครับตัวนี้
ครับร้อยห้าสิบห้าครับผมว่า
ท้องกับพ่อใดครับตัวนี้ครับ
ทองครับอ่าสามหนึ่งครับผมจะกินน่องแล้วครับผมมาถึงเดือนเองมั้งครับ
ท้อง ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับเด้อ
แปดเดือนนิดๆครับ
แปดเดือนนิดๆว่าสั้นครับพี่น้องครับนี่แหละผสมสองครั้งนะครับ
ครับ ครับ
วันที่ห้าเมษายนหกสี่กำหนดคลอดกับสิบห้ามกราคมนะครับเอาหลังปีใหม่ในกินน่องเลยครับพี่น้องครับเป็นลูกตัวที่ไหนครับตัวนี้
ลูกตัวที่สองครับผม
ลูกตัวที่สองนะครับเนาะ
ครับแต่ว่าเพื่อนอ่าจะมีสเต็ปเพื่อนเนี่ยเอียงเอียงขวานิดนึงครับ
โอ้ นี่นะครับมันจะออกขวานิดน้อยครับตั้งศูนย์น้อยเอา
ครับ ครับผมแต่ว่าไม่ครับมันมันไม่เป็นตอนท้องนะครับผม
นี่นะ ครับ
ครับคือว่าออกออกลูกกับเศร้าคือเก่าเหรอครับว่าครับพองวดทองส่วนหลายจะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อ ครับ
ครับ
เอางวตัวนี้มันมีลักษณะเอียงขวาแบบนี้นะครับพี่น้องครับ
ครับเอียงนิดนิดเดียวครับ
บางตัวก็อาจจะเป็นหลังจากตั้งท้องแล้วเนาะก็คือไอ้บางตัวมันจะเป็นขาถกคือกันแหละครับพี่น้องตั้งท้องแล้วกันเลย
ครับ แม่นครับ แม่นครับ ตองงามครับตัวนี้ครับ
อ่าแต่ว่าตัวใหญ่ตัวงามสูงใหญ่เฟรมใหญ่เลยนะครับพี่น้องเด้อเอา นี่ผู้ใดอยากจะได้ตัวนี้นะครับได้ดึงเอาดึงหน้าทั้งพวกกันมาเนี่ย อ่า เดี๋ยวจะพาให้เบิ้งครับพี่น้องครับเอียงขวาเดี๋ยว มันยังอ่าดีบ่ครับพี่น้องเดี๋ยวก็สิพาเบิ้งสำหรับผู้ใดมักงัวเฟรมใหญ่เด้อครับพี่น้องครับติดท้องชัวร์ๆแล้วนะครับตัวนี้ เออเอาเดินไปนี่พี่น้องเดี๋ยวจะเบิ้งทาเดินครับผม อ่ะนี่ ตัวบอกใหญ่เด้อครับพี่น้องเด้อตัวนี้เดี๋ยว
ตัวนี้ครับมัน ทองมันง่ายแต่ไม่ค่อยอยากยากไปไหนเพียแต่ว่า
อ่า นี่เดี๋ยวเบิ้งส่วนไทย
เอายางลูกมา ยางมาผุดเหรอครับมันตัวนี้ครับ
นี่ มันตัวใหญ่นั้นมาจากอย่างพี่น้องมันท้องใหญ่แล้วมันหนัก
ครับมันทองง่ายเลยครับ
เออ
เอาไปรุ่นเอาลูกมาเลยครับผม
นี่เอา
เค เอฟ สามหนึ่ง
เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับพี่น้อง
เอาลูกมาเดิน
อยากจะได้มาเอาเลยนะครับเด้อ พวกปัญหาตำหนิขาทกขาถอนนี่บ่มีนะครับเนาะ
บอกครับบอกมีครับผม
ไม่มีนะครับเอาตัวใหญ่ๆจังซี่นี่ทางเอสารคามมาไว้เท่าไหร่ครับ
ครับ ตัวนี้เอาแบบไป แบ่งพี่น้องครับไปเอาลูกมาเลยครับเอ่อเอา แปดสิบเก้าครับผม
ตัวนี้ แปดหมื่นเก้าพัน อย่างใหญ่นะครับเด้อท้องนะครับ
ครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง พี่น้อง
ลูกสองในท้องครับผม
ลูกที่สองอยู่ในท้องนะครับเด้อ
ครับงดเชื่องเชื่องครับผม
วัวเชื่องเชื่องเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งพวกขานะครับเนาะ
ครับ
นมซี่หัวอยู่นะครับเด้อ
ครับ
เอา นี่
โอ้ไงครับผม
ตัวใหญ่มากนะครับตัวนี้เงาหางกับบอกง่ายครับ แปดหมื่นเก้าพัน หาที่ไหนได้ถ้าไม่ใช่เอสารคามฟาร์มวัวนะครับ
บังเอิญกับเก้าสิบก้อนแล้วครับเก้าสิบก้อนลอยคันนี้เหรอครับตัวนี้
เอาตัวนี้ตัวใหญ่ได้อพี่น้องเด้อต้องมาเบิ้งตัวจริงก่อนครับผม
ครับ ตัวนี้ครับผม ทองกับนั่นแหละครับทองกับ
นี่ท้องมันอยู่ลงเลยพี่น้องเออท้องใหญ่ๆแล้วนะครับเนาะ
แก่แล้วครับ ครับ
เอายังมีอีกนะครับพี่น้องครับวัวยังไม่ได้หมดแค่นี้เด้อ ต่อไปนะครับอันนี้เป็นแม่ลูกป่ะครับนี่
เป็นแม่ลูกครับผม
แม่ลูกนะครับเด้อ แม่ลูกตัวนี้ก็สูงร้อยห้าสิบกว่าคือกันนะครับแม่ตัวนี้เดี๋ยวไปเบิ่งลูกกันนะครับพี่น้องครับตอนนี้ลูกไปเล่นบักลีอยู่ทางไหนพี่น้อง อ๋อ โอ้พุ่นอยู่ในในบ้านครับพี่น้องครับ เขาโฮมอยู่เพิ่น นี่เด้อเป็นลูกตัวเมียนะครับเด้อที่เกิดจากแม่เฟรมใหญ่ๆนี่แหละมาเบิ่งกันว่าลูกของพอตัวใดเด้อครับพี่น้องนี่ นี่ เอาเบิ่งเอาครับพี่น้องครับ อ่าอันนี้ลูกของไอ้พ่อตัวไหนครับ
ลูกของสติงนี่ครับผมได้สองเดือนครับ
ลูกสติงเลย์นะครับอันนี้เป็นมีใบมีหลอดไห่นะครับเด้อตัวลูกนี่อ่าได้สองเดือนแล้วเกิดวันที่สิบแปดเดือนตุลาปีหกสี่นะครับเนาะนี่แหละลูกสติงเลย์ตัวแดงดีดีครับพี่น้องครับเป็นลูก
แม่ร้อยห้าสิบครับ
ร้อยร้อยห้าสิบบวกแล้วครับพี่น้อง
ครับร้อยห้าสิบบวกครับพี่
เป็นลูกที่ใดของแม่ครับผม
ลูกแรกเลยครับผม
เป็นวัวลูกแรกนะครับอันนี้แม่ตัวใหญ่ๆนี่เพิ่งให้ลูกตัวนี้ตัวเดียวเด้อครับพี่น้องเด้อนี่แหละอยากจะได้แบบนี้มาเอาครับผม
ครับ
ตัวนี้สดมากเฟรมใหญ่มากนะครับเนาะเดี๋ยวจะให้เบิ้งส่วนหน้าครับพี่น้องครับนี่แหละส่วนหน้าเป็นอย่างไร
เดี๋ยวพูดลูก
แข้งขาเป็นอย่างไรก็ให้พี่ให้น้องเบิ้งเอาครับผม มาเอาเลยครับพี่น้องครับ เออเออเอา
นะพี่
โจมเออโจมลูกกันมาทั้งนี้ครับอันนี้เออ นี่นะครับ
โน้ตเชียงเชียงครับตัวนี้เชียงเชียง
ตัวนี้วัวเชื่องๆนะครับพี่น้องครับจับได้ใบได้แล้วครับผม นี่เดี๋ยวออกใต้แดดให้พี่ให้น้องเบิ้งครับ
ไอ้พวด
หาดูว่าเออนี่ เห็นชัดไป ลูกสติงเล่ด้วยครับพี่น้องครับ อ๋อ
เอา
มันมาบังแดดพี่น้อง
<laughs> ไอ้พวด
นี่ สีแดงตัวสีแดงดีเออเดี๋ยว
ครับไอ้พวด
อ่าเออนี่พี่น้องเอานี่แหละเลี่ยมตัวแบบนี้มักน้ำบ่พี่น้องนี่
นี่
แม่ลูกมีมาให้สองคู่ครับผมเขาต้องห่มไว้ตัวนี้ไหมอ๋อ นี่แหละครับ คู่นี้เอสราคามาไปเท่าไหร่ครับ
มันแม่มันใหญ่ครับแม่มันสดลูกแรกเปิด เก้าสิบเก้าครับผม
เก้าสิบเก้านะครับพี่น้องครับคู่ใหญ่ๆยังสิยังไงกับยังไงก็เปิดไม่ถึงแสนครับพี่น้องครับเอาต่อ
ครับ ครับมังเอิญกับแสนกว่าครับผมอ๋ออันนี้เปิดปีใหม่ครับผม
<laughs> เนี่ย ครับผม
ลดได้คือเก้าเหรอครับ
เพิ่นเปิดให้นะเปิดให้แบบว่าถึงแสนซ้ำครับพี่น้องครับต่อรองเอาลดได้อีกนะครับเนาะ
ครับ ครับแม่ใหญ่ครับ
นี่ ผู้ใดโทรมาก่อนได้ก่อนละสำหรับผู้ที่มักว่าเฟรมใหญ่ๆนะครับเนาะ
ครับ
อ่า นี่นะครับเด้อเบื้องเลี่ยมโตลูกตัวนี้ครับพี่น้อง นี่ เอา เป็นแหละครับชอบตัวใดเฟรมใหญ่ๆไม่มีมาให้ทั้งนั้นครับ อ่า เอาใจเบื้องทายยางของแม่ก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ปัญหาขาถกขาถอนมีบ่ยางดีบ่นะครับเนาะเบื้องเอาเด้อครับเด้อนี่แหละ นี่เดินคล่องแคล่วดี
มีลูกก็ยังยังบ่หายครับผมตัวนี้
อ่านี่นะครับมีลูกก็ยังไม่ให้แต่ว่าบางตัวง้อเฉียงๆมันออกลูกไปบางทีก็ห่วงลูกได้พี่น้องเด้อ
ครับ
เอา นี่
ใหญ่ครับตัวนี้ร้อยห้าสิบบวกครับ
ตัว ร้อยห้าสิบบวกเบื้องตัวนี้ครับตัวดำครับพี่น้องครับมักแบบไหนเลือกเอานะครับเนาะตัวนี้ให้ลูกเมื่อเราเป็นตัวเม
ครับ สูงว่าเกินกันเส้นเดียวครับผม <laughs> ตัวดำวัดได้ร้อยห้าสิบห้าครับผมวัด
ครับสูสีได้แหละครับพี่น้อง เออนั่นแหละ
ครับ
เอา วันนี้มีมาให้อ่าเน้นๆแข็งๆคือเก่าครับสำหรับง้อท่องแล้วก็ง้อแม่ลูกจากเอสารคามฟาร์มวัวนะครับเนาะ เอาต่อไปหลังปีใหม่หรือก่อนปีใหม่สิมีอีกบ่ก็ติดตามไว้แล้วกันนะครับ
ครับผมกาสีหามให้พ่อแม่พี่น้องครับถ้าพี่บุญชูกลับมาทับธุระ
อ่า
จากกทมครับผม
ครับผมโอเค ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพ่อไปแค่นี้ครับก็ขอบคุณครับ
ครับผม ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม